ตัวเยอะๆมาดูว่าจะทำได้หรือเปล่าเอาเน้นหมัดวงในก็พยายามจะขวางนี่นะครับลูกขวางจะขวางอยู่นี่เรียกว่าสนุกจะขวางไม่อยู่นี่โอ้โหรุ่นน้องแข็งแรงเหลือเกินนะครับแล้วก็ตีไปเรื่อยด้วย
เหนื่อย
นี่ก็พยายามตื้อวงในเกี่ยววงในไปแล้วครับศิริมงคลครับ
บุกเข้ามาครับ
มีหมัดคอยดักไว้ก่อนครับดาวพระศุกร์ ไหนก็พยายามเนี่ยครับชิงขวางหน้าไว้อ้าว ถึงคอนะครับถึงคอเสียบครับ
สอดไม่ได้ครับมา
พอขึ้นคอได้ปุ๊บเนี่ยครับ
พอขึ้นคอแล้วแย่งสอดไม่ได้ก็แย่ครับ เดี๋ยวดูครับเอาแล้วครับเครื่องติดแล้วหรือเปล่าทางด้านของศิริมงคลครับ ดูเหมือนว่าทน ทางด้านของรุ่นพี่ได้แล้วครับดูครับภาษาว่าทนมือทนตีนได้แล้วเลยแบบนี้
รุ่นพี่นี่โดนเข้าไปต้องถอยร่นเลยนะครับโอ้โดนแทงเข้าไปสีหน้านี่บอกอาการนะครับนี่นะครับอาศัยลูกเก๋า ยังพลิกเหลี่ยมสู้อาศัยชั้นเชิงฝีมือมวยเบียดเข้าไปเอาชนไปเรื่อยนะครับศิริมงคลรู้นะครับว่าอยู่นอกนี่ลำบากเบียด ชวนทะเลาะไอ้อย่างเดียวฟัดอย่างเดียวนะครับโอ้ รุ่นพี่ก็พยายามจะตั้งกำแพงเอาไว้แต่ก็ตีทั้งตั้งกำแพงเลยครับศิริมงคล
ดูครับ
พยายามถึงตัวอย่างเดียวแล้วครับศิริมงคลครับ
พอถึงตัวแล้วทำได้ดีด้วยครับพอห่างหยุดหายใจดูครับปล่อยให้ดาวพระศุกร์ได้โชว์บ้างครับนี่ครับหยุดไม่ได้เลยครับทางด้านของศิริมงคลต้องเดินให้ติดครับเนี่ยครับพอหยุดพอผ่อนครับดาวพระศุกร์ออกให้เห็นแล้วครับ
จิ้มลำตัว โอ้เนี่ยแกบทอย่างเดียวครับ คออยู่ไหนครับคออยู่ไหนคออยู่นี่อ้าว คออยู่นี่ครับ ขึ้นคอได้แล้วขึ้นคอได้แล้วเสียบเข้าไป
ตี เสียบ เหนื่อยแล้วครับแบบนี้ครับรุ่นน้องชกแบบนี้มึงลี แก้ยังไงดีจิ้มท้องก็จิ้มไม่อยู่ครับเบรกไม่อยู่ครับ ศิริมงคลลุยแหลกยัดเข้าไปครับพยายามสอดในขึ้นคอได้แล้วยัดขวายัดอีกทีนึงแม่อย่าหยุดอย่าช็อตครับ อย่าหยุดอย่าช็อตทางด้านของดาวพระศุกร์เพราะถ้าหยุดถ้าช็อตนี่รุ่นน้องนี่แบบขย่มไม่หยุดแล้วครับแบบนี้
เขาเรียกว่าพยายามจะต่อยลำตัวต่อยหน้านะครับมีหมัดและคอยบวก วงในก็จะไล่แขนสู้แต่ว่าโอ้โหเรี่ยวแรงนี่โดนไปเยอะๆนี่ มันจะยวบไปแล้วนะครับดูว่า จะเป็นทางของศิริมงคลแล้วตอนนี้ปล้ำในนี่ฟัดตีตัวเดียวแล้วครับ
คอยหมัดต่อยดักเอาไว้ครับดาวพระศุกร์ครับ แม่โดนเข้าไปมัดเข้าไปทำท่าเข้าแทรกเหมือนกันแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยสองทีสามทีเอาต่อยท้อง ไอ้เนี่ยครับพอต่อยท้องแล้วมันใกล้ตัวครับศิริมงคลจับก่อนแล้วปั้มตีเลยแม่ ก็กลายเป็นลบภาพกันไปครับเลยดูครับ ยก มันพักแป๊บหนึ่งยกสี่มันกว่านี้ครับเดี๋ยวกลับมา
ยาฉีดมาแล้ว 60,000 บาทนะครับให้กับ้ดาวพระศุกร์
โอ
ยกนี้นี่ก็ต้องพยายามฮึด เอาดูว่าศิริมงคลก็เห็นทางแล้วนะครับจับปล้ำในอย่างนี้นี่ครับโดนลำตัว
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาทำท่าสะดุ้งทำท่าหยุดหรือเปล่าโอ้โห
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ออกอาการไม่ได้นะครับเจอกับมวยเก่าๆนี่เวลาเล่นฉายก็ฉายเป็นชุด
เนี่ยพอวงในครับ ศิริมงคลบอกผมขอครับ วงในบอกผมขอครับตีเข้าไปครับศิริมงคล มีลูกต่อยลำตัวอีกหรือเปล่าครับมาแล้วครับลูกต่อยลำตัวใบหน้าขึ้นไป ดาวพระศุกร์
ไปโอ้โหดูครับแม่แก้แบบนี้ดูว่ายิ่งแก้จะยิ่งยุ่งแล้วครับบังลี โอ้เหนื่อยแทนครับเพราะศิริมงคลนี่นายนี่แก เสมอต้นเสมอปลายดีจริงๆครับพอจับได้แล้วนี่แกตีได้เรื่อยๆครับ
น้องไม่กลัวนะครับแล้วก็เดินถึงตัวตลอดด้วยโอ้โห โดนลำตัวไปเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่านี่นะครับจังหวะปล้ำในได้เสียบไปแต่ละเม็ดดาวพระศุกร์ก็ผ่อนเกมนะครับมาชกในเกมตั้งรับแต่ว่ามีหมัดนี่คอยบวกอยู่แต่หยุดไม่ได้นะครับพลังหมัดดูว่าจะอ่อนแรงลงไปด้วยศิริมงคลนั้นถึงตัวจับได้ โอ้ยาฉีดก็เยอะนะครับ เชื่อว่าหมดยกนี้นี่ต้องทะลุหลักแสนแน่แล้วครับยาฉีด
พยายามเดินขย่มในต่อครับแข้งซ้ายหน้าพยายามเตะนำไปก่อนครับศิริมงคล จับได้ครับ หมัดขวาจิ้มลำตัวครับเสียบคืน ผลักออกไปก่อนครับผลักออกไปก่อนแล้วเตะขวาครับดาวพระศุกร์ ศิริมงคลก็ถึงตัวอย่างเดียวครับ
โอ้แล้วว่าเสียงเชียร์ก็ยังรออยู่นะครับเอาละครับอย่าไปหลงแข้งนะครับถ้าเดินไม่ติดนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันเอาต้องเบียดให้ติดนะครับวงในปล้ำไม่ได้ดาวพระศุกร์เริ่มจะงัดความเก๋าขยับหลอกนะครับเล่นจังหวะฝีมือวงนอก
อ้าวอ้าวอ้าว
แล้วออกแข้งได้สวยๆครับ
อย่าหยุดนะหยุดแล้วเดี๋ยวยุ่งครับศิริมงคลต้องจับให้ติดครับ ต้องเดินให้เร็วต้องสอดให้ถี่นะครับ ไปผ่อนเกมปล่อยให้รุ่นพี่ได้โชว์แบบนี้นี่ ไม่ดีครับบางทีเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องนะบอกให้เลย
ดูว่าวงไหนตีได้หรือไม่ได้นะครับแต่ตีไม่ได้ดูรุ่นพี่พยายามจะไล่แขน แล้วก็แทงสู้ด้วย วงนอกจังหวะฝีมือตอดเล็กตอดน้อยไปเรื่อยนี่นะครับแข้งขวาโอ้ออกแต่ละเม็ดก็แรงๆแล้วมีหมัด้โอ้ย
โอ เมาเมาเมา
เอาเลยครับยุ่งเลยครับตอนนี้เสียงเชียร์นี่ก็หึมไปหมดแล้วครับ
โอ้โห พอมีหมัดเข้าไปครับ หมดยกที่4ครับ เข่าของศิริมงคลครับ นี่ครับแข้งขวาหัวทวดเข้าไปครับเจอเตะคืนกัน หมัดขวาหมัดขวาหมัดขวาคอยดักไว้ครับ DAOPRASUK แต่ศิริมงคลแกพยายามถึงตัวครับเข่าวงในครับ ตีเข้าไปครับ เดินแล้วครับศิริมงคลครับ เจอแข้งขวาของDAOPRASUKครับ
อ้าวยังไงบางลี
เรียกว่าใช้ลูกเก่านะครับมีลูกเตะแล้วก็คาคุมเกม เอาศิริมงคลก็ไม่เดินถ้าไม่เดินนี่โดนอีก 3-4 แข้งนี่ยุ่งได้นะครับสถานการณ์เสียงเชียร์ก็รออยู่นะครับศิริมงคลนี่เดินปล้ำในนี่ทำได้ดีมาถอยตั้งรับแล้วครับ
เวลาเกือบ2 นาทีครับตรงนี้ทีต่อทีเดี๋ยวดูครับ ว่าใครดีกว่า ศิริมงคลเองนี่มั่นใจแล้วครับต้นยกออกมาเดินครับเดินนาทีเดียวให้รู้ว่าไม่กลัวแล้วก็พละกำลังยังมีจังหวะนี้DAOPRASUKเกือบไปครับจังหวะเตะหลุดเสียหลักล้มลงไปครับ
ขยับเข้าไปครับDAOPRASUKแข้งขวาเตะโต้ด้วยขวาคืนมาครับเอาจับเตะไปเตะเตะคืนอีกทีอ้าว
เรียกว่าต้องทำให้ต่อเนื่องกว่านี้นะครับDAOPRASUKเอาค่อยๆขยับเข้าไปมีเตะขวาต่อยขวา ศิริมงคลนั้นมั่นใจชกคุมเกมออกซ้ายออกขวาไม่เดินแล้วนะครับคอยบังแล้วคอยโต้โดนจิ้มลำตัวอีกแล้วเอานะครับเสียงเชียร์ก็ยังรออยู่นะครับเหลืออีก1 นาที
ค่อยๆขยับค่อยๆสื่อเข้าไปเตะขวาครับ ได้แข้งสุดท้ายแล้วครับDAOPRASUKครับยังไม่พอครับ ยังไม่พอครับ
ขยับ ดูครับขวายัดเข้าไปยัดไปทีหนึ่งเอา ดูครับ30 วิ ครึ่งนาที ดูครับศิริมงคลหนีไปไกลเลยครับ กลัวโดนหมัดแล้วครับแหมป้องกันตัวเองไว้ก่อนDAOPRASUKเองก็พยายามจะไล่เข้าไปครับแหม ต้อง
หมดยกสุดท้ายครับ ก็เป็นศิริมงคลนะครับ ค่ำคืนนี้ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ